แพทริเซียยินดีร่วมงานพีชแม้การเปิดตัวหวานใจจะทำให้เกิดกระแสขึ้นกับตัวเอง หวานใจและคนรอบข้าง แต่ตอนนี้เรียกว่าหลายๆ คนพอจะยอมรับในการตัดสินใจได้แล้วสำหรับนักแสดงสาวแพทริเซียกู๊ดไม่ได้ออกงานนานเลย รู้สึกเป็นปีเลยที่ไม่ได้ออกงานจริงๆ จังๆ เนาะ เจอสถานการณ์ที่ผ่านมาเจออะไร ก็ดีใจที่ได้กลับมาออกงาน กลับมาเจอกับพี่ๆทุกคน ให้สัมภาษณ์สื่อกัน plan ที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ติดสถานการณ์ต่างๆ เนาะ คือติดแล้ว แล้วก็ defer ไป เพราะว่าไม่ได้อยู่แล้วสถานการณ์แบบนี้ บินไปก็ไม่รู้ว่าจะต้องเรียนที่ไหนหรืออะไรอย่างไร defer ไปถึงปีหน้าไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะให้เราไปหรือเปล่า เขาให้ระยะเวลากี่ปี เขาให้ปีเดียวเองค่ะ ถ้าปีหน้ายังไม่ได้ไปต้องทำอย่างไร ก็อาจจะต้องสมัครใหม่ เสียดายไหมแบบนี้ จริงๆก็เสียดายนะ แต่ก็มีละครเข้ามา ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำ เราก็รู้สึกว่าโชคดีนะ ที่ปีนี้เราไม่ได้ไปเรียน ไม่ได้ทำอะไรค่ะ มีละครเพราะตอนแรกว่าจะงด ใช่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้รับแล้ว เพราะว่าไปเรียน อยู่ๆช่องก็มีละครมาให้เราเล่น เรื่องนี้เราก็รับเลย ยอมรับเปลี่ยนลุคสุดๆ ก็คุยกับพี่คิงว่าอาจจะเปลี่ยน character เรา และ character เรื่องนี้เป็นสาวมั่น เป็นสาวเท่ และเราได้แรงบันดาลใจจากหนัง จากซีรีส์เกาหลีต่างๆ ที่เราเห็นแล้ว เอาเป็นแรงบันดาลใจค่ะ เรื่องนี้ใช่ไหมที่บอกว่ามีการเปลี่ยนตัวเรา ใช่ค่ะ เรามาทราบในวันที่เขาติดต่อมาไง ว่ามีการเปลี่ยนแปลง เราก็ใช่หรอ แต่สุดท้าย ผู้ใหญ่เขาก็ให้โอกาสเรา เราก็ทำหน้าที่ของเราตรงนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ได้คุยกับก้าวไหม ไม่ได้คุยกันเลย เราก็ทราบในมุมที่พี่คิงเล่า เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไป มีคุยกับนักแสดงท่านอื่นด้วยไหม ไม่นะคะ เราก็ไปเวิร์กช็อปกันกับพี่ก๊อตกับพี่โม ถ่ายทำกันไปแล้วก็ราบรื่นดีค่ะ อย่างที่เปลี่ยนตัวเพราะมีพีชหรือเปล่า หนูทำงานได้อยู่แล้ว professional งานก็คืองานเนาะ ความรักเป็นอย่างไรบ้างกับพี่โน้ต เหมือนเดิมเลยค่ะ ต่างคนต่างทำงาน มีโอกาสก็เจอกันบ้าง กินข้าวบ้าง ออกกำลังกายอาจจะเห็นลง story ออกกำลังกายกันบ้าง ซึ่งที่ผ่านมาถือว่าระหว่างทางของความรัก สาวแพทริเซียเจอเรื่องราวต่างๆ มากมาย และถือได้รับความสนใจจากทั้งแฟนๆ และบุคคลทั่วไป ต่อเรื่องราวของสาวแพทริเซียที่เกิดขึ้นในช่วงก่อน แต่สาวแพทริเซียเองก็ได้ผ่านมาได้ และมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง จนสามารถศึกษาดูใจกับหนุ่มโน้ตมาได้ และทั้งคู่นั้นค่อนข้างมีภาพสวีทออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ และโมเมนต์ของการอยู่ด้วยกัน โดยเฉพาะโอกาสพิเศษต่างๆ เนื่องในวันเกิดหนุ่มโน้ตที่ผ่านมา ที่สาวแพทริเซียในการทำเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ และบรรยากาศที่แสนอบอุ่น จากเพื่อนและคนใกล้ชิดของหนุ่มโน้ตรวมอยู่ในนั้นด้วย ยังไงแฟนๆ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของสาวแพทริเซียกู๊ดกับหนุ่มพีชด้วยนะคะ